ยกตัวอย่างเรื่องบ้านเอื้ออาทร
ครับ
มันก็มีรัฐมนตรีในคณะรัฐบาลอยู่ในคุกกันอยู่มันก็จะมีความผิดพลาดก็ต้องมาดูซิว่ามีความผิดพลาดอะไร
ครับ อืม
อันที่สองเรามีการเคหะแห่งชาติแล้วก็มีธนาคารอาคารสงเคราะห์
อืม ครับ
รัฐบาลของคุณอุ๊งอิ๊งก็ไม่ได้บอกว่าจะให้การเคหะแห่งชาติเป็นเจ้าภาพใหญ่
ครับ
เป็นหัวเรือใหญ่ หรือจะไปพึ่งพาบริษัทรับเหมาก่อสร้าง
อืม
นะฮะหรือว่าบริษัทบ้านจัดสรรภาพนี้มันก็ไม่ชัด แล้วทุกคนก็บอกว่าบ้านเอื้ออาทรเนี่ยมันก็มีการทุจริตคอร์รัปชันมากมายแล้ว แต่ว่าห้องหับห้องน้องห้องน้ำนี่มันเล็กมาก เราต้องการให้มนุษย์อยู่ เราไม่ต้องการให้นกอยู่
อืม
นะนี่ก็เป็นตัวอย่างก็ต้องมาดูซิว่ามีความผิดพลาดอย่างไร แล้วก็ยังไม่ได้บอกเลยว่าเราจะให้ใครบริหารแล้วจะป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันอย่างไร มันมีหลาย ๆ อย่างที่รัฐบาลจะต้องหาข้อมูลมาให้ครบ ต้องมีคล้าย ๆ กับแผนแม่บท มันต้องมีรายละเอียดครับ ไม่งั้นมันก็เป็นการมาเริ่มทำก็ค่อยเริ่มวางแผน เริ่มหางบประมาณเริ่มหาคนทำงาน
อืม อืม
อันนี้มันบ่งบอกความไร้ซึ่งการเป็นมืออาชีพ
เออ